สวัสดีครับ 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 ชาวราศีกรกฎนะ ชาวราศีกรกฎนะครับ ผู้ที่เกิดในเดือนกรกฎาคมนะครับ ชาวราศีกรกฎ เดือนนี้ คลิปนี้คือคลิป ดวงความรักประจำ เดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2560 ของชาวราศีกรกฎนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎผู้ที่เกิดเดือนกรกฎาคมทุกคนนะครับ ที่ยังติดตามผมอยู่นะครับ แม้ว่า ผมจะมาให้หายนะครับ แต่ก็ ยังอุตส่าห์ติดตามยังอุตส่าห์มีคอมเมนต์ยังอุตส่าห์มีการ กดถูกใจให้นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎนะ แล้วก็ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยดูท่าทางชาวราศีกรกฎจะกระท่อนกระแท่นกับความรักมาพอสมควรเลยนะครับ บอกไว้ก่อนนะว่าถ้าผมพูดอะไรออกไปนับจากเนี้ย คุณไม่ต้องเชื่อนะ บอกเลยนะครับ บอกเลยว่าไม่ต้องเชื่อ อะไรที่ไม่ดี ก็ไม่ต้องเก็บไว้ อะไรที่ดีก็ถ้ามันเป็นคำแนะนำที่ดีๆ คุณก็ รับฟังไว้พิจารณาก็ได้นะครับแต่อะไรไม่ดีก็ไม่ต้องสนใจนะ จากนี้ให้คุณรับฟังทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมจะพูด โดยการใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ คือเดือนพฤศจิกายนเนี้ย ความรักของชาวราศีกรกฎอ่ะ ผมอยากจะบอกว่าคือมันความจริงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมันน่าจะสมพงษ์กับราศีกรกฎนะครับ ในด้านอื่นๆ อย่างเช่นด้านการงานหรือการเงินน่าจะเป็นไปในทางแบบนั้นนะ แต่ความรักในเดือนพฤศจิกายน ระวังการทะเลาะนะครับ ระวังการทะเลาะ ระวังความขัดแย้ง หรือระวัง การเลิกลา นะ กับแฟนหรือกับคนที่เรารัก หรืออกหักผิดหวังในความรักที่บางทีเรา ไม่คาดคิดนะ หรือว่าบางทีเรารักเขามากเนี่ย แต่สถานภาพของความรักเนี่ยมันเป็นรักซ้อนรักสามเศร้า หรือว่ารักต้องห้ามนะ จากความรักที่เรามีให้เนี่ย บางทีมันอาจจะถึงจุด ดับหรือจุดจบ หรือจุดที่ต้องมีการ ตัดสินใจ แต่เป็นการตัดสินใจที่เจ็บปวด ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็ตามแต่ คือไพ่เนี่ยผมพูดตรงๆเลย ไม่อยากอ้อมค้อมแล้ว คือมันหมายถึงการเลิกลาขัดแย้ง เข้าใจผิด ทะเลาะเบาะแว้ง แล้วก็พลัดพราก รวมถึงมันยังหมายถึงรอยร้าวที่ฝังอยู่ในใจบางอย่าง และผมเตือนไว้อย่างหนึ่งคือคุณ เดือนนี้มันมีความหมายของการปะทะนะ การปะทะหรือว่าการ โต้คารม การพูดจาการทะเลาะกันด้วยวาจา หรือบางรายเนี่ยถ้าหนักๆเลยคือ ทะเลาะกันทางร่างกาย ตบตี อิจฉาริษยาตบตี หรือว่าผัวตบเมีย เมียตบผัว เมียเจอจับได้ว่าผัวไปมีชู้ มีกิ๊กเนี่ย เมียตบผัว ผัวตบเมีย เมียน้อยมาตบเมียหลวง คือทุกสิ่งทุกอย่างบางทีมันหมายถึงการปะทะ ถ้าดีหน่อยนะถ้าดีหน่อยก็คือการปะทะคารมถ้าร้ายก็คือการปะทะกันทางร่างกายไม่ว่าจะจากฝ่ายไหน นะครับ หรือว่าอาจจะเกิดเรื่องราวที่มันไม่ค่อยโสภาสถาพรขึ้นสำหรับชาวราศีกรกฎ ในเรื่องความรักนะย้ำนะว่าเป็นเรื่องความรักนะครับ เพราะว่าไพ่ใบนี้มันแฝงถึงความรู้สึกโกรธ เกลียดชังอิจฉาริษยา ฝังใจแล้วก็รอยร้าวที่เจ็บปวด บางทีจากความโกรธ ไม่ใช่บางทีจากความโกรธ จากความรักมันผสมผสานกัน แล้วมันหาทางออกไม่เจอแล้วเจออะไรหลายหลายอย่างมากดดันเนี่ยจาก รัก บางทีอาจจะกลายเป็นเกลียด รักแรงและเกลียดแรง เกลียดแรงนะครับใช้รอเรือรอลิงให้ถูกต้อง ผมแค่บอกเฉยๆนะว่าไพ่มันออกมาแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้คุณจิตตกไม่อยากให้คุณซีเรียสถ้าคุณรักกันชอบกันอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงหรอกนะฟังขำๆพอนะครับคือ อย่าให้หมอดูคนไหนมาชักนำคุณ อย่าให้หมอดูคนไหนมาลิขิตชีวิตคุณว่าชีวิตคุณต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ฟังอะไรแล้วมันดีเก็บไว้ ไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับคือ หมอดูอะ กำหนดชีวิตคุณไม่ได้หรอกคุณต้องกำหนดชีวิตตัวเองนะครับผมแค่ดูตามหน้าไพ่เฉยๆไพ่มันขึ้นมาแบบนี้ ระวังปัญหาทะเลาะวิวาทขัดแย้งระหว่างเราและแฟนหรือ ภาวะ ของ สิ่งอื่นๆอย่างเช่นมือที่3ที่เข้ามาจนทำให้เราต้องทะเลาะกับแฟนหรือทะเลาะกับมือที่3ปัญหาที่มันคลุกรุ่น เดือนพฤศจิกายนเนี้ยอาจจะพบจุด ที่เขาเรียกว่าอะไรจุดสลบนะครับจุดสลบจุดสลบคือว่าแบบโป้งเดียวจบเลยอะแบบสลบเลยฮะ ไม่รู้ว่าจะออกมาทางไหนนะไม่รู้ว่าจะโป้งใส่เขาหรือโป้งใส่คุณนะครับโป้งนี่ผมไม่ได้หมายถึงอย่างนี้นะผมหมายถึงหมัดนะพูดเฉยๆว่าหมายถึงหมัดพูดให้เข้าใจง่ายก็คือเหมือนโดนต่อยอะจุดสลบแบบโป้งเดียวหลับเงี้ยนะ มันน่าจะมาถึงจุดนั้นแล้วแหละนะแต่คืออยากจะรู้ว่ามันจะไปจบที่ใครแค่นั้นเองนะครับมันมาจบที่คุณหรือมาจบที่คนอื่นผมก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าไพ่มันหมายถึง การแตกร้าว ภาวะเจ็บปวดในหัวใจส่วนผู้ที่มีครอบครัวอยู่แล้วแต่งงานแล้วมีครอบครัวมีอะไรกันปกติอยู่แล้วเนี่ย ระวังการทะเลาะนะครับระวังการทะเลาะบางทีอาจจะเรื่องเล็กๆกลายเป็นเรื่องใหญ่หรือว่าเรื่องมันใหญ่อยู่แล้วที่เคยเป็นมาก่อนเนี่ยแล้วก็งัดมาทะเลาะกันอีกหรือว่ามีปัญหาเดิมๆมาให้ทะเลาะกันอีก คือปัญหาเดิมๆเนี่ยถ้ามันเป็นปัญหาใหม่ๆสดๆเนี่ยก็คือคงจะแค่แบบทะเลาะกันเล็กน้อยพอปรับความเข้าใจกันได้แต่ถ้าเรื่องเก่าๆของใครเนี่ยที่เคยทำไว้แล้วมันไม่ดีเนี่ยเรานึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งหยุดทำแล้วอยู่ดีๆก็โผล่ขึ้นมาอีกเรื่องเก่าๆโผล่ขึ้นมาอีก กูเคยบอกมึงแล้วใช่ไหมว่ามึงอย่าทำเนี่ยเห็นไหมเคยได้ยินประโยคนี้ป่ะกูเคยบอกมึงแล้วใช่ไหมกูเคยเตือนมึงแล้วเนี่ยคือความสะสมไง รอยร้าวในหัวใจเคยมีอยู่แล้วแล้วนึกว่ามันหายไปแล้วนึกว่ามันสมานได้เรียบร้อยแล้วอยู่ดีๆแฟนเราหรือมองในมุมกลับคือตัวเราเอง อาจจะไปทำอย่างนี้กับแฟนให้แฟนเจ็บปวดอีกเกิดรอยร้าวในหัวใจอีกซึ่งไม่รู้ว่ารอยร้าวในหัวใจเกิดขึ้นในใจเขาหรือว่าใจเราแต่มันน่าจะมีรอยร้าวในหัวใจเกิดขึ้นถ้าใครทำอะไรสักอย่างที่มันไม่ดีในเดือนพฤศจิกายนนี้ เตือนนะครับ เตือนนะ ส่วนผู้ที่อยากจะจีบใครเนี่ย ถ้าโสดแล้วอยากจะจีบใครเนี่ย ไม่แนะนำนะครับ คือบอกเลย บอกตรงๆเลยคือไม่แนะนำนะอยู่เป็นโสดไปก่อนดีกว่านะครับ ไม่ต้องกลัวหรอกว่าจะไม่มีคู่ในวันลอยกระทงนะครับ มันไม่ตายห่าหรอกนะครับแค่ไม่มีคนลอยกระทงด้วย มันจะขาดใจตายเลยหรือไงก็ไม่รู้ โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับที่มารับฟังจนจบนะครับ อะไรดีเก็บไว้นะ อะไรไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอกราบขออภัยด้วยที่พูดจาไม่สุภาพ อยากให้รับฟังด้วยการใช้วิจารณญาณนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ